วันนี้นะครับมาแนะนำเรื่องการแกะกล้อง RF four รุ่นนี้นะครับ ดูนะครับรุ่น รุ่นจะเป็นรุ่นนี้นะฮะ อ่ะทรงหน้าตาแบบเนี้ย จริงแล้วทรงเขามาสวยมากเลยนะครับ ทรงเขาแบบ ผมว่ามันสวยอะทรงมันสวยนะครับ เหมือนออ t ติมัสเออดูละ นี่มันเหมือนหุ่นยนต์มันแบบ มันมีแบบมิตินะครับ ทรงสวยนะครับ นี่เป็นตัวที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ แกะก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ ก็ไหนๆก็ทำการแกะแล้วนะครับ มาแบ่งปันเรื่องวิธีการแกะซะเลยนะครับ นี่มาดูนะครับ วิธีการแกะคือ หนึ่งเลย เอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ โดยการหมุนน็อตนะครับ หมุนน็อตตัวนี้ออกมีสองตัวนะครับ หมุนยกออกกล้องอยู่นิ่งๆนะ หมุนยกออกนะครับ แล้วก็ยกออกนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ใช้ประแจ L นะครับ ขันตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นประแจ L หรือว่าหกเหลี่ยมนะ ขันออกทั้งสองข้าง แต่ละข้างมีสองรูนะครับ ออกนี้ นี่ ส่วนกระบอกตานะครับ หมุนออกเลยนะครับ บิดออกเลยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ แบบนี้ แล้วก็ บิดออกทั้งสองข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีน็อตตรงนี้นะ สองจุดนะครับสองจุด เอาน็อตออกมานะครับเสร็จแล้วก็จะมีตรงเนี้ยออกอยู่ตรงนี้อีก หมุนคลายดูด้านข้างนะครับ หมุนคลายออกมาสักประมาณสิบรอบนะครับ ไม่ให้มันหลุดนะครับ ไม่ให้มันหลุดออกมาให้มันหลวมๆเงี้ยนะครับอ่ะให้มันหลวมๆเงี้ยเพื่อที่จะออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ คลายให้มันแบบนี้นะครับ ไม่ให้มันหลุดถ้าหมุนออกมาสุดเลย ตัวนี้จะตกลงไปในกลไกนะไม่ต้องให้หลุดนะครับอ่ะต่อมานะครับ มันจะมีตัวล็อกแบบนี้ครับ นี่แล้วก็ ให้ แกะสลักตรงนี้ออกก่อนนะครับ สลักข้างใต้นะครับ กล้องมาดูนะครับ แกะสลักด้านใต้อย่างนี้นะฮะแกะออกอย่างนี้ มันก็ยกทรงนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าฝั่งนี้นะครับ มันจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับ มีสลักตรงนี้ เห็นไหมฮะ เห็นไหม ปลดสลักตรงนี้นะครับ โดยที่เรา หาไม้นะครับ หรือว่าเหล็กอะไรก็ได้นะครับ แทงไปตรงนี้นะแทงไปตรงฝั่งนี้นะครับ แทงเข้ารูนี้เลยนะครับ ผมใช้ไม้นะครับ เพราะว่าป้องกันแบบอุบัติเหตุ save กล้อง save body ด้วยนะครับ เพราะ body เขาเป็นพลาสติก เสร็จแล้วมันก็ยกออกมาได้อย่างนี้นะครับ ยกออกมาได้อย่างนี้ คลายน็อตตัวนี้สี่ตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่คลายออกมานะครับ เสร็จแล้วก็จะเปิดมาได้อย่างนี้ นี่ ทีนี้เราก็ clean เลย เช็ดเลย ปรับตั้งอะไรก็แล้วแต่นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้มาแนะนำเรื่องวิธีการเปิดแค่นี้นะครับผม โอเค สวัสดีครับ